คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าน้องลิซ่าค่ะเป็นไอดอลสาวเคป๊อปที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ในปี 2025 นับได้ว่าเป็นปีที่ 7 ติดต่อกันค่ะ อันนี้คือเป็นการไล่มาตั้งแต่ 2019 ถึง 2025 นะคะเลิศจริงอะไรจริงต้องขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสด้วย ก็คนมันปังอะค่ะ คือก็เข้าใจเลยค่ะว่าน้องลิซ่าอาจจะมีการโดนพูดถึงชนิดที่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ว่างานนั้นงานนี้และลิซ่าไม่ได้ไปปรากฏตัวแต่ก็ยังถูกพูดถึงอันนี้คือปังอยู่ละเรื่องนี้คือยกให้น้องลิซ่าขึ้นหิ้งค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องลิซ่านี้ก็คือเป็นคนที่ไม่หยุดทำงานเลยนะแม่ๆขยันเสิร์ฟคอนเทนต์นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละเงียบแค่ตอนที่อยู่เกาหลีนะคะ เพราะว่าเตรียมงานวง ซึ่งทางสื่อไทยก็ลงเพจดนตรีข่าวลิซ่าที่อยู่ทางจีนก็ลงนะคะน้องลิซ่าครองการค้นหา Google อันดับที่ 1 มาตลอด 7 ปี ซึ่งแคปชั่นชาวเน็ตจีนบอกว่ามันบ้าไปแล้วเธอมีอำนาจบัญชาจิตใจบนโลกโซเชียล 7 ปีเต็มๆ และจะเป็นแบบนี้ต่อไปใครจะกล้าปฏิเสธราชินีคนนี้ได้เธอคู่ควรกับตำแหน่ง top ลิซ่าค่ะ อันนี้นะคะออกมาจากแอควันวันเป็นความเคลื่อนไหวฝั่งจีนค่ะ ก็พูดถึงน้องลิซ่าเช่นกันเลิศมากได้ฟังแล้วก็ happy ล่าสุดยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะแม่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากรวมพลังนะคะ ก็สามารถเพิ่มการค้นหาของน้องลิซ่าได้ทุกช่องทางนะ X Twitter Google นะคะ search ชื่อลิซ่ากันเยอะๆนะคะยินดีกับเต้าลิสด้วยค่ะ